สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมรับฟังปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิ รุ่นสตรีทเมจิก นะซึ่งรถรูปทรงหน้าตาอย่างนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นต้นตระกูลของซูซูกิแวนแวนนะครับเพราะว่าซูซูกิแวนแวนก็จะเป็นรถทรงลักษณะอย่างนี้ ล้อหน้าล้อหลังจะยางทรงใหญ่ๆอ้วนๆหน่อยนะครับ ทีนี้ที่มาที่ไปของรถคันนี้มีอย่างไรนะครับคือลูกศิษย์ครูเนี่ย นะ เขาเปิดอู่ซ่อมรถใหญ่นะครับซ่อมรถยนต์เป็นหลัก อันนี้ก็คงน่าจะเป็นรถเพื่อนฝูงกันนะครับเอามาให้ซ่อมเอามาให้ตรวจสอบ ก็ทีแรกเลยนะครับลูกศิษย์เนี่ยได้ทักข้อความมาหาครูว่า ในกรณีสายสองเส้นตรงเนี้ยทีแรกมันมาอย่างนี้นะฮะทีแรกเลยนะเนี่ยสายสองเส้นเนี่ย ถ้ามันขาดเนี่ย แล้วมันไม่ต่อเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมนะฮะคือครูก็ดูแล้วมันก็คือสายออโต้โชคหรือโช้คไฟฟ้า ถ้ามันขาดนะใช้คำว่าถ้ามันขาดโดยส่วนใหญ่ โช้คเนี่ยมันจะทำงานให้เรา แต่มันจะไม่ยกเลิกการโช้ค ซึ่งมันจะทำให้รถเนี่ยถ้าระบบอื่นปกตินะ รถสตาร์ทติดได้ง่าย นะครับ แต่จะเปลืองน้ำมันเพราะว่าโช้คเนี่ยมันไม่ยกเลิกการทำงาน เนื่องจากว่าตัวออโต้โช้คตัวเนี้ยมันเป็นโช้คแบบลูกสูบ มันไม่ใช่โช้คแบบลิ้นปีกผีเสื้อ เพราะฉะนั้นตอนเครื่องยนต์มันเย็นอยู่นะฮะ สมมุตินะไอ้นี่คือตัวเสื้อเข็มลูกโช้คแล้วนิ้วชี้ครูคือเข็มโช้คตอนเครื่องยนต์มันเย็นเนี่ย ลูกสูบโช้คมันจะยกตัวขึ้นไปอย่างนี้ เท่ากับว่ามันจะเปิดให้น้ำมันเนี่ยจ่ายเข้าไปให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่าย พอเครื่องยนต์มันร้อนมันจะมีสายไฟเนี่ยจ่ายไฟเข้ามาที่ตัวออโต้โช้ค มันเกิดความร้อน นะขี้ผึ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในตัวออโต้โช้คเนี่ย เมื่อมันได้รับความร้อนมันจะขยายตัว มันก็จะดันลูกสูบกับเข็มเนี่ย เลื่อนลงไปติดไปอุดรูน้ำมัน ทีนี้พอสายมันขาด ก็เท่ากับว่าโช้คมันทำงานแต่มันไม่ยอมยกเลิกให้มันไม่ติด รถสตาร์ทติดง่ายแต่ขับขี่ไปแล้วจะเปลืองน้ำมันเนี่ยครูก็ตอบลูกศิษย์ไป แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปแก้หรือไปทำอะไรยังไงต่อ จากนั้นเมื่อวานเมื่อวานวันอาทิตย์ระหว่างที่ครูเดินทาง กลับจากกาญจนบุรีจะกลับมาบ้านที่กรุงเทพลูกศิษย์ก็โทรศัพท์ไปถามว่า อ่าไอหัวเทียน สองจังหวะรหัสอะไรเนี่ย B บี แปด อี เอช บี แปด เอช เอช อะไรเนี่ยแหละ หาซื้อได้ที่ไหนนะครับครูก็เลยบอกไปใกล้ๆร้านลูกศิษย์เนี่ยก็จะมีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นพี่ชายที่ครูรู้จักและนับถือแกอยู่ก็บอกว่า ก็เดินไปซื้อที่ร้านพี่เล็กสิร้านพี่เล็กเขาซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ก็เดินไปซื้อ ก็ไปซื้อมาลองมาเปลี่ยนแล้วก็ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ติดเหมือนเดิม ก็เลยเป็นที่มาของการยกเอารถคันนี้มาให้ครูเมื่อตอนเที่ยงกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่พอดี ตอนมา มีตัวเรือนหม้อกรองอากาศแต่ไม่มีไส้กรอง ตรงนี้จะมีสเตย์พักเท้ามาให้สองข้างอันนี้ครูให้ลูกศิษย์ถอดออก เพื่อให้เราเนี่ยเห็นได้ง่ายนะครับ ข้อมูลเบื้องต้น รถคันนี้สตาร์ทมีไฟออกหัวเทียน น้ำมันมีแต่สตาร์ทไม่ติด วันที่เขาโทรคุยกับครูครูก็บอกว่า สามองค์ประกอบใช่ป่ะครับเหมือนในคันซูซูกิสมาร์ทเลโวเนี่ยอยู่ซ้ายมือครูเนี่ย กำลังอัด น้ำมันแล้วก็ไฟหรือระบบจุดระเบิด ตอนเนี้ยเขาบอกว่าไฟโดดออกหัวเทียน น้ำมันมี นะเขาบอกแรงอัดมีเอานิ้วอุดแล้วมีแรงอัดครูก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็น่าจะเกิดจากซีลข้อเหวี่ยงซ้ายขวามันรั่ว แต่ณตอนนั้นคือครูยังไม่เห็นรถอะไรนะครับก็คือสันนิษฐานไปตามหน้างาน ลูกศิษย์ก็ลองแก้แล้วไม่ได้ก็เลยยกมาให้ดู อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างส่วนประกอบมันนะครับอันนี้จะเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบ วี เอ็ม คาร์บูเรเตอร์เป็นลูกชัก ก๊อก จะเป็นก๊อกน้ำมันแบบก๊อกกระเทยนะครับก๊อกลูกครึ่งได้ไหม หรือว่าก๊อกธรรมดาเดี๋ยวครูขอดูก่อนนะมี vacuum หรือเปล่า อ่าไม่มี vacuum มาเกี่ยวนี่ก็เป็นก๊อกน้ำมันแบบหมุนแล้วน้ำมันไหลไหลได้เลยนะครับมีสามตำแหน่ง off on reserve เป็นก๊อกธรรมดามือหมุนสามตำแหน่ง ที่คาร์บูเรเตอร์จะมีตัวโช้คไฟฟ้า แล้วจะมีอยู่หนึ่งตัวเดี๋ยวครูพามาดูใกล้ๆนะครับ อ่าเดี๋ยวตรงนี้มันจะมืดหน่อยนะนะ จะมีตัวเนี่ยน่าจะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิเนี่ยนะครับเนี่ย นะเป็นตัว thermo แล้วอย่างนี้คือครูยังไม่ยืนยันนะแต่ตัวเนี้ยคือตัวโช้คไฟฟ้า สายมันขาดมาด้วนๆแล้วนะครับเพราะนั้นตัวเนี้ยจะไม่ยกเลิก นะโช้คจะทำงานตลอด คอย แล้วก็สายคอยหรือสายหัวเทียนเนี่ยมีการรั่วนะครับไฟรั่วมีการพันมา อันนี้ปลั๊กหัวเทียนหรือบางคนจะเรียกหัวนกกระจอกนี่หัวเทียนนะครับ แล้วคอยตัวเนี้ยคือครูไม่ยืนยันนะว่าคอยตรงรุ่นหรือเปล่าเพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าเป็นรถโรงงานทำมาเนี่ยนะครับคอยเนี่ยมันจะลงกาวสองขา แต่เนี่ยมาลงกาวแค่ขาเดียวเนี่ยโอเคนะ อ่ะ มารับชมต่อ เดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง รถคันนี้จะสตาร์ทนะครับ สตาร์ทได้ทั้งสตาร์ทมือ แล้วก็สตาร์ทตีน ทีนี้สตาร์ทมือเนี่ยนะครับต้องกำเบรกต้องบีบเบรกนะครับ สวิตช์เบรกหน้า ข้างขวาสวิตช์เสีย สวิตช์เบรกหลังข้างซ้ายใช้งานได้ นะมีปุ่มกดสตาร์ทมือนะครับ ครูก็มาทำการถอดหัวเทียน ครูเช็คประกายไฟก่อน ก็ถอดหัวเทียนออกมานะครับ เป็นหัวเทียนของ เอ็น จี เค รหัส บี พี เจ็ด เอช เอส หัวเทียนยี่ห้อ เอ็น จี เค รหัส B คือบอกความโตเกลียวหัวเทียน นะครับ P คือบอกว่าแกนกลางเนี่ยนะครับแกนกลางจะยาวเลยส่วนปลายของเกลียว นะช่างบ้านเราเขาก็เรียกกันง่ายๆว่าหัวเทียนจมูกยาว เจ็ดคือเบอร์บอกค่าความร้อน H คือบอกความยาวของเกลียวนะฮะช่างบ้านเราก็เรียกง่ายๆหัวเทียนเกลียวสั้น ส่วนตัว S S Super ก็คือบอกว่าไอ้แกนกลางหรือตัวนำเนี่ย เป็นทองแดงผสม ทีนี้ครูก็ถอดหัวเทียนออกมาพอถอดหัวเทียนเสร็จปุ๊บ ครูก็เห็นว่าหัวเทียนเนี่ยมันแฉะแฉะเยิ้มเยิ้ม ก็เลยให้ลูกศิษย์บอกว่าเดี๋ยวไปเอาอารมณ์เป่าพออารมณ์เป่าเสร็จเนี่ย ให้เอาไฟแช็กแก๊สเผาให้มันแห้ง อ่ะคนหนึ่งก็ไปเอาลมเป่าให้ครู จากนั้นคือครูก็เอานิ้วเนี่ยนะครับ ไปอุดที่รูหัวเทียน ไปอุดที่รูหัวเทียน แล้วก็ให้ลูกศิษย์ทำการสตาร์ทเท้า ก็ปรากฏว่ารถคันนี้ยังมีแรงอัดอยู่ดังฟิตฟิตฟิต พอลูกศิษย์สตาร์ทไปสักสองสามทีคือครูก้าวนิ้วกลางมาดู ปรากฏว่าที่นิ้วกลางครูเนี่ย เยิ้มไปด้วยน้ำมัน นะฮะแล้วน้ำมันที่เยิ้มตัวเนี้ย ไม่ใช่น้ำมันเบนซินนะครับ น้ำมันออโต้ลูป แล้วสังเกตนะฮะที่ตรงท่อเนี่ย มันจะเป็นท่อเหมือนกับอะไรนะพวกรถโมโตคอร์สรถสูตรเนี่ย ที่ท่อเนี่ยมันเหมือนกับว่าเวลาเขาถอดหัวเทียนเช็คเนี่ยแล้วเขาสตาร์ทเนี่ยไอ้น้ำมันที่มันค้างอยู่ในห้องข้อเหวี่ยงเนี่ยมันจะถูกดันขึ้นเนี่ยที่ตรงท่อตรงปล่องเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมดูที่นิ้วครูนะนี่ ดูที่นิ้วชี้ครูนะครูเช็ดนิ้วแห้งแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะลูบไปที่ท่อ เนี่ยท่านเห็นไหมครับน้ำมันเยิ้มเต็มนิ้วชี้ครูเลย แสดงว่ารถคันเนี้ย มีปัญหาที่ปั๊ม ทู ที มีปัญหายังไงซีลปั๊ม ทู ที อาจจะรั่ว พอซีลปั๊ม ทู ที รั่ว น้ำมัน ทู ที มันจะลงไปขังอยู่ในห้องเพลาข้อเหวี่ยง พอมีน้ำมัน ทู ที ลงไปขังอยู่ในห้องเพลาข้อเหวี่ยงเวลาเราสตาร์ทจังหวะที่ลูกสูบมันเลื่อนลง เพื่อจะอัดไอดีในห้องเพลาข้อเหวี่ยงผ่าน transfer ขึ้นหัวลูกสูบตัวนี้เป็นเครื่องสองจังหวะนะครับ อ่าจังหวะที่ลูกสูบเลื่อนลงเพื่อจะอัดไอดีในห้องข้อเหวี่ยง เอาไอดีผ่าน transfer ขึ้นหัวลูกสูบ เนื่องจากมีน้ำมัน ทู ที มันรั่วเข้าไปค้างอยู่ มันก็เลยดันน้ำมัน ทู ที ที่ค้างอยู่ในห้องเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นพอน้ำมัน ทู ที มันถูกดันขึ้นมา น้ำมัน ทู ที มันติดไฟยาก แล้วมันขังอยู่เยอะ มันก็เลยทำให้หัวเทียนเนี่ยเปียกแฉะ พอหัวเทียนมันเปียกแฉะมันชื้น มันก็เลยจุดระเบิดไม่ได้อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ครูให้ดูแล้วนะตรงป่องเนี่ยเยิ้มเลยอ่ะเดี๋ยวครูเช็ดนิ้วกลางครูนะครับ ย้ำนะคือครูไม่ได้ลามกนะครับนิ้วชี้มันไม่ถนัดนะครับนี่นิ้วกลางดูนะ ปลายนิ้วชี้ไอ้ปลายนิ้วกลางครูแห้งๆอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะอุดไปตรงรูท่อท่อตรงรูหัวเทียนน่ะ สตาร์ทเท้าให้ครูหน่อย เดี๋ยวปิดซึ้งแจ๊ยังปิดแล้วนะเดี๋ยวไฟดูดอ่ะ หนึ่ง สอง สามสี่ อ่ะห้าทีพอเดี๋ยวเรามาดูนะ เนี่ยเห็นไหมครับที่นิ้วชี้ที่โทษนิ้วกลางครูเป็นไงครับ เนี่ย เยิ้มไปด้วยน้ำมันเลยครับเนี่ยแทบจะเป็นหยดได้เลยครับเนี่ย เนี่ย เป็นแทบจะเป็นหยดเลยฮะ เพราะฉะนั้นก็คือสันนิษฐานก่อนว่า น่าจะซีลปั๊ม auto lube มันรั่ว ทีนี้ถ้าเกิดท่านบอกว่า <coughs> ซีล ข้อเหวี่ยง อันนี้มันเป็นรถสายพานนะครับรถ ซี วี ที เพราะฉะนั้นรถ ซี วี ที แล้วเป็นสองจังหวะไม่มีน้ำมันเครื่องซ้ายขวาไม่มีนะครับ มีแต่ซีลข้อเหวี่ยงที่ปิดเอาไว้ป้องกัน ไอ ดี ที่อยู่ในห้องข้อเหวี่ยงทำไมครับรั่ว เพราะฉะนั้นที่มันเยิ้มที่นิ้วกลางครูเนี่ยมันคือน้ำมัน ทู ที อ่ะนั้นเดี๋ยวครูจะพากลับไปดูฝั่งซ้ายที่มีปั๊ม ทู ที อยู่นะครับ
ลองเช็คได้ปกติเก็บมีใช้อยู่แล้วพันพัน
อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ อันนี้เป็นก๊อก นะฮะ นี่ลูกศรอยู่ตรงนี้นะ ที่ก๊อกตัวนี้คือตำแหน่ง off ปิด อันนี้คือตำแหน่ง on ถ้าภาษาช่างบ้านๆอย่างเราก็คือก๊อกหนึ่ง นะ แล้วถ้าเกิดก๊อกหนึ่งหมดให้บิดไปที่ตัวนี้ อาร์ อี เอส Reserve ก๊อกสำรองแต่ช่างบ้านเราจะเรียกว่าก๊อกสอง นี่ก๊อกควบคุมการไหลของน้ำมันเข้าคาบู ส่วนอันนี้นี่นะฮะ นี่ อันนี้คือปั๊ม ทู ที แล้วเนื่องจากเครื่องยนต์ตัวเนี้ย มันใช้เฟือง ที่อยู่ปลายเพลาข้อเหวี่ยงข้างซ้าย เป็นตัวขับปั๊ม ทู ที เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีซีลปั๊ม ทู ที รั่ว จะเหมือนพวกรถสองจังหวะ Honda นะพวกโนวาอะไรประมาณอย่างเงี้ย จะใช้เฟืองปลายเพลาข้อเหวี่ยงฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆเฟืองหรือเกลียวเนี่ยนะครับเป็นตัวขับปั๊ม ทู ที ถ้าซีลปั๊ม ทู ที รั่ว น้ำมัน ทู ที จะไหลลงไปขังอยู่ในห้องเพลาข้อเหวี่ยง แล้วก็จะส่งผลให้หัวเทียนเนี่ยมันเปียกแฉะไปด้วยน้ำมัน ทู ที แต่อันเนี้ยซูซูกิเขาทำมาดีนะครับเขาทำมาดีหรือว่า ไปดัดแปลงเองนี่คือครูไม่ยืนยันนะเพราะครูก็ไม่เคยซ่อมไอ้ซูซูกิสตรีทเมจิกคันนี้นะครับ ตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนหลอดแก้วแล้วจะมีลูกศรนี่ชี้ว่าน้ำมันจากปั๊ม ทู ที ส่งมาเนี่ย น้ำมันก็จะถูกดันไปเข้าคาร์บูเรเตอร์ นะ แล้วถัง auto lube ถัง auto lube จะอยู่ตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวครูจะตัดปัญหาก่อนนะครับ คือเดี๋ยวครูเนี่ยจะดึงสาย ทู ที นี่ออก ดึงตรงเนี้ยที่เข้าคาบูเนี่ย แล้วครูจะทำการหาน็อตหรือสกรูเนี่ยมาอุด แล้วจะทำการสตาร์ทเพื่อไล่น้ำมัน ทู ที ที่มันค้างอยู่ใน อ่าห้องข้อเหวี่ยงออก จนกระทั่งเดี๋ยวมันแห้งแล้วครูจะมาลอง สตาร์ทเครื่อง นะครับ อันนี้หัวเทียนเขาเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวคลิปแรกนี่คือแนะนำโครงสร้าง ส่วนประกอบคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปที่สองนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ